เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเนาะปรับสมดุลนะครับผมว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะเพื่อนนะก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับผมตัวแรกนะครับตัวแรกที่โดนไปนี่ก็แน่นอนนะฮะ meta ซะเหลือเกินนะสำหรับฮอรัสแสงนะครับฮอรัสแสงในส่วนของ skill ติดตัวนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ตรงนี้นะครับจะมีการปรับนะครับผม เพราะว่าของเก่าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโหดร้ายมากนะของที่เขาจะปรับนะครับก็คือในส่วนของเกจโจมตีนะเพื่อนๆนะเกจโจมตีเนี่ยนะครับ รวมถึง เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังบนหัวนะครับเห็นไหมจะได้เกจสูงสุด นะฮะ 20% ใช่ไหมอันนี้เขาปรับนะครับจาก 10% นะหรือ 5% นะครับก็สูงสุด 20 เช่นเดิมนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์จาก 10 เหลือ 5 ก็ค่อนข้างโดน nerf นะแล้วก็ในส่วนของฟื้น HP นะครับต่อเอฟเฟกต์ลดพลังเนาะที่พรรคพวกมีนะครับ 10 ก็เหลือ 5 เหมือนกันนะแล้วก็ยังสูงสุดเหมือนเดิมนะ30 เหมือนเดิมนะก็เท่ากับว่าปรับจาก 10 เหลือ 5 นะทั้งเรื่องของ การเพิ่มเกรดนะครับนะ10 เหลือ 5 แล้วก็เรื่องของคิวนะครับ10 เหลือ 5 เนาะก็ปรับประมาณนี้ก็โดนไปก็แค่นี้ก็จบเลย <laughs> คิดว่าแต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเล่นได้ไหมนะครับผมเองก็ไม่มีเนาะนะครับต่อมาสาวน้อยนะครับธาตุแสงนะตัวนี้ตัวเดียวเลยครับทำให้เพื่อนลำบากเลยทั้งหมู่เหล่าเลยเพื่อนๆนะครับสาวน้อยธาตุแสงเนี่ยนะครับผมในส่วนของ ท่า3นะครับเนี่ยท่า3เขาก็จะมีในส่วนของการเพิ่มพลังป้องกันแล้วความเร็วใช่ไหมนะครับให้กับทุกตัวเป็นเวลา2 turn นะครับ ไอ้ความเร็วที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะเขาก็ปรับจาก2 turn หรือ1 turn นะครับก็เรียกว่ามีผลแค่ช่วงแรกเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดมีผล2 turn เนี่ยทำให้เวลาการเล่นนะมันเข้า turn ได้ค่อนข้างไวใน turn ที่2ด้วยก็เขาก็ปรับเหลือแค่1 turn นะครับแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์เสริมพลังนะผมตอนแรกผมว่ามันก็ ลบยากนะตอนนี้นะครับโอกาส 50% นะครับก็ปรับไปอีกนะครับก็เท่ากับว่าคุณมีโอกาสนะครับที่จะลบ buff นะจาก 50 ก็จะเหลือแค่ 35 โอ้โหล้มแสงก็โดนไปจุกๆเลยนะครับแล้วในแข่งเพื่อนๆในแข่งเนี่ยนะครับเขามีการปรับนะก็คือ ตอนนี้ skill 1ใช่ไหม ติดหลับติดหลับติดหลับนะครับโอ้โห 25% เนี่ยโอ้โหหลับจนวนมา skill 3ได้รอบนะครับก็มีการปรับนะทำให้นะครับสาวน้อยเวทมนต์ทุกท่านเลยถ้าหลับเนี่ยทุกคนนะครับเขาก็จำกัดแค่ว่าสูงสุด2 turn เท่านั้น นะครับหลับได้แค่2 turn นะครับต่อมานะครับผมในส่วนของตัวละครอื่นๆนะครับมาดูในตระกูลไซบอกกันบ้างนะเพราะว่าไซบอกเนี่ยมีการได้รับนะครับ costume เพื่อนๆนะผมเองก็ลังเลอยู่อ่านไปอ่านมาสรุปว่าตกลงมัน buff หรือมัน nerf เนี่ยนะครับเดี๋ยวพามาดูเอาที่ธาตุน้ำก่อนแล้วกันนะครับธาตุน้ำเนี่ยในท่า3นะครับเขามีการปรับนะครับก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาทำให้ศัตรูฟื้นไม่ได้1 turn เนาะก็เรียกว่าจากท่า2ที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะก็ปรับมาแบบว่าสามารถติดนะครับฟื้นฟูไม่ได้1 turn ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะปรับมาให้เล็กน้อยนะครับสำหรับธาตุน้ำเนาะ ต่อมาครับผมธาตุไฟธาตุลมธาตุมืดนะครับในส่วนของ ท่า2นะท่า2เนี่ยนะครับ ท่า2แบบนี้นะ <laughs> มีสมาชิกส่ง ID มานะครับท่า2นะครับผมการโจมตีจะไม่สนพลังป้องกันใช่ไหมเนี่ยครับ ท่า2จะไม่สนพลังป้องกัน นะครับก็เรียกว่า ท่านี้เราก็คือ ของเก่าอะนะครับต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะของใหม่นะครับของใหม่เนี่ยปรับมาเป็นสร้างความเสียหายโดยไม่สนพลังป้องกันของศัตรูเท่ากับ 60% ของ Attack โจมตีนะครับ หลายๆคนบอกว่าพี่ตกลงมัน nerf ไม่ใช่เหรอมันไม่ได้ nerf นะทุกคนนะเพื่อนๆลองอ่านดีๆนะของเก่านี่คือคิดนะครับคิดจากนะครับ คิดจากเท่าไหร่ พลังโจมตีถูกไหมครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีสมมุติว่าผมมี attack เท่าไหร่ 1,000 มันก็คิดจากครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีก็คือ 1,000 ก็คือ500ใช่ไหมแต่ของเนี่ยอันเนี้ยเขาบอกว่าของใหม่เขาบอกว่านะครับ หาก ศัตรูหรือเป้าหมายเนาะเท่ากับ 60% ของ attack ก็คือคิดจาก600ถูกไหมจากของเดิม attack 1,000ก็คิดจาก 1,000 คิดมา 50% ของใหม่ 60% นะครับก็คือ600ถูกไหมคิดจากพลังโจมตีนะครับจากที่ 1,000 มาเริ่มคิดจาก600ครึ่งหนึ่งก็เหลือประมาณ300ถูกไหมก็เท่ากับว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับ สำหรับตัวธาตุลมอันนี้ผมคิดถูกเนาะทุกคนเนาะเพื่อนๆอ่านแล้วเข้าใจตรงเหมือนกันไหมผมว่ามัน buff นะ buff ทั้งธาตุไฟธาตุลมธาตุมืดผมคงน่าจะเล่นธาตุลมแหละน่าจะเล่น RTA ได้ถ้าเกิดมัน buff มาขนาดนี้เนาะ ต่อไปครับผม monster อนุบิดมืดครับ <laughs> อนุบิดมืดมีการ buff ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหลืมไปแล้วเนี่ย <laughs> ลืมไปแล้วใช่ไหมใครที่มีเนาะอนุบิดมืดนะครับอ่ะอันนี้อนุบิดมืดเนาะเขาปรับในส่วนของปลุกพลังทุกคนนะครับปลุกพลังมาก็คือในส่วนของการฟื้นฟูนะฟื้นฟู HP ของพรรคพวกทุกตัวเท่ากับ 30% ของความเสียหายแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟื้นฟู HP เท่ากับ 50% ของความเสียหายเนาะแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ ลดพลังป้องกันเป็นเวลา2 turn โอ้อันนี้ค่อนข้างดีนะใครที่มีอนุบิดมืดก็น่าจะสมกับเป็น5ดาวแท้เล่นได้แล้วนะครับเพื่อนๆต่อมาครับผมนะตระกูลบาเยกนะครับตระกูลบาเยกมีการปรับด้วยเนาะใครที่บอกว่าบาเยกไม่เก่งผมว่าค่อนข้างดีเลยนะ น่าจะเริ่มเล่นได้แล้วนะครับบาเยกหรือว่าทะเลทรายเนาะผมขอไปดูที่บาเยกแล้วกันนะครับน่าจะดูได้เข้าใจง่ายกว่า เพราะผมมีบาเยกอยู่ <laughs> นะฮะในส่วนของ บาเยกนะครับ skill ติดตัวเนาะแล้วก็ในส่วนของ เมื่อตะเกีย <laughs> ชื่ออะไรนะเพชรฆาตทะเลทรายเนาะก็นะครับมีการเปลี่ยน skill ติดตัวนั่นไหมนะ skill ติดตัวคือเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับเพิ่มความเสียหายต่อเนื่องนะ ลดพลัง นะครับแต่ละอันเนาะเป็นเพิ่มเกจโจมตีนะครับของตนทีละ10นะครับหากเป้าหมายได้รับความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมก็เรียกว่าเป้าหมายต่อเนื่องเราก็ได้เกจเพิ่มขึ้นนะbuff มานิดนึงนะครับสำหรับธาตุลม นะ buff แค่นี้เหรอ <laughs> แต่ก็ยังดีนะยังถือว่า buff นะครับต่อมาครับผม monster นะที่เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งค่อนข้าง รอบที่แล้วเนาะรอบที่แล้วก็มีการปรับแล้วนะสำหรับอินทานะครับแล้วผมเนี่ยเปิด scroll legend 1ใบผมได้ธาตุลมมาเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะธาตุไฟก่อนแล้วกันนะครับธาตุไฟเนี่ยในส่วนของ ท่า ultimate เนาะท่าที่นี่ครับ Flame Thunder นั่นนะ ก็จากตรงนี้นะเขาบอกว่านะครับธาตุไฟ เพิ่มพลังโจมตี ตรงนี้ครับพลังโจมตีจะเพิ่ม 50% เนี่ยเปลี่ยนนะจาก 50 เป็น 100 โอ้โหก็เรียกว่าของเดิมที่ผมรีวิวไว้ทุกคนมันเบาจริงๆนะเบามากนะครับ เบาจะจัดเลย ถ้า <laughs> เทียบกับตัว damage ตัวอื่นเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวศาสตร์ได้ดีขึ้นนะครับใครที่มีธาตุไฟเนาะปรับแค่นี้แหละนะสำหรับธาตุไฟนะครับ ต่อมาธาตุลมที่ผมเปิดได้นะธาตุลมเนี่ยคือใช้ยากสุดแล้วนะ ของใหม่นะครับของใหม่เนี่ยในส่วนของท่า The Wild Thunder เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีของตนขึ้นทีละ30ใช่ไหมสูงสุด150ก็จะเปลี่ยนใหม่นะเป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตีของตน 100% เลยนะครับก็เรียกว่าแว้นได้ไวขึ้นนะทุกคนนะนะครับจาก30 30เป็นเท่าไหร่เป็น50เลยนะเอ้ยเป็น100 100ขออภัยนะเป็น100เลยก็ค่อนข้างดีขึ้นเนาะแล้วก็ skill ติดตัวนะครับ skill ที่3นี่มีการปรับด้วยนะก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์โจมตีหากความเร็วนะการโจมตีของศัตรูต่ำกว่าตนนะครับก็คือเราเร็วกว่าเขาก็ปลดเอฟเฟกต์นะครับได้ ค่อนข้างดีนะครับแล้วท่านี้ท่า2อ่ะสามารถโจมตีศัตรูทุกตัวมีโอกาส 70% ที่จะ ลดพลังโจมตีลงเป็นเวลา2 turn นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องดูนะว่ามันน่าจะปลดก่อนเนาะถูกไหมตามเงื่อนไขก็คือน่าจะปลดก่อนแล้วค่อยใส่ เอฟเฟกต์ลดพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ยังได้ตาประทับด้วยเดี๋ยวลองดูเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันปลดก่อนแล้วค่อยใส่หางดาบเนี่ยผมว่ามันน่าเล่นเลยนะใส่ Rune Swift ไวๆเอาไว้เล่นเนาะก็น่าจะใช้ได้ดีอยู่นะสำหรับนะครับในส่วนของ เจ้า อินทาเนาะหรือว่าสายฟ้าลมนะครับมาดูต่อไปครับผม มายากรหุ่นเชิดกันบ้างครับอุ้ยได้ปรับสักทีนะ ละ นานแล้วเนี่ยพอดีผมเปิดมามันเป็นธาตุลมเนาะผมพูดธาตุลมก่อนแล้วกันนะครับธาตุลมในส่วนของ skill ติดตัวนะฮะก็คือเมื่อเริ่ม turn ใช่ไหมจะมีโอกาส 40% นะครับ ที่จะปลดเอฟเฟกต์นะเสริมพลังของศัตรูออกนะอุ้ยนี่ก็คือเพิ่มเข้ามาให้นะอันนี้ก็คือค่อนข้างดีของเดิมมันจะทำไงแต่ละ turn เพิ่มมาเนาะ ก็จะทำให้เป็นใบใช่ไหมอันนี้ก็คือเพิ่มเข้ามาอีกนะครับเพิ่มเข้ามาเป็น แต่มี40นะ ที่จะปลดเอฟเฟกต์นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับมายากรหุ่นเชิดลมนะครับ ต่อมาธาตุไฟบ้างเพื่อนๆนะธาตุไฟนะครับธาตุไฟในส่วนของ skill ที่3เนาะ skill ที่3เนี่ยนะครับของเดิมเป็นโจมตีศัตรูทุกตัวเพื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกทั้งหมดแล้วก็บล็อกไม่ให้ได้รับ ใช่ไหม นี่ครับ ของใหม่นะเขาก็เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาก็คือลดความเร็วในการโจมตีด้วยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะลบ buff ใส่ slow นะถือว่าดีถือว่าดีทุกคนนะครับ speed ต้น100ใช้ได้เลยอ่ะใครที่มีอยู่เนาะ แล้วก็สาวขุมนรกนะครับสาวขุมนรกธาตุน้ำนะผมย้อนกลับไปก่อน สาวขุมนรกธาตุน้ำนะครับในส่วนของ นี่ครับผมท่านี้เลยนะ ท่า ultimate เนาะก็คือของเดิมมาทำลาย HP สูงสุดของเป้าหมายนะครับก็จะปรับเป็นลดเกจโจมตีทีละ30นะต่อจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังที่ศัตรูมีนะครับก็ไปออกทีหลังได้แล้วก็ไปลดเกจเนาะก็ถือว่านะใช้ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวอาจจะเห็นคนเอามาเล่นใน RTA มากขึ้นนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆทราบยัง น้องเรียมเราได้ปรับแล้วทุกคนโอ้ย patch ใหม่นะครับโอ้โหอยู่กับเรามานานได้ปรับสักทีนะเรียมเลือดทนแล้วนั่นนะครับขวัญของเรียม ขวัญของเรียมนะครับปรับเป็นอะไรผมดูก่อนนะ ในส่วนของท่า Ultimate Power นะครับนี่เลยUltimate Power นะเพื่อนๆเนาะหากศัตรูนะครับ มีน้อยกว่าหรือเท่ากับ3ตัวเนาะเพิ่มนะครับอัตราไม่สนพลังป้องกันนะ ตามสถานะ HP ปัจจุบันของศัตรูด้วยนะครับก็คือค่อนข้างดีนะปรับเข้ามาให้นะครับก็อาจจะเอามาเล่นตีคนได้นิดนึงนะใน Guild War นะทุกคนนะ เพราะของเดิมมันลงได้แต่ดันถูกไหม <laughs> ของใหม่น่าจะแบบดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะแพนด้าลมนะครับแพนด้าลม แพนด้าลมเราต้องไปดูไหม ผมเมื่อกี้อยู่นะแพนด้าไม่ได้กดเลือกธาตุด้วยเลย5ดาวปรับค่อนข้างเยอะนะครับแพนด้าลมเนาะแพนด้าลมในส่วนของ skill ติดตัวนะครับก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับลดความเสียหายที่รับจากศัตรูหากมีพลังป้องกันต่ำกว่าตน 25% นะ ก็เรียกว่าแพนด้าลมก็จะถึกขึ้นนะครับแต่ถ้าโดนหอมไฟปาดก็อาจจะตายเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ <laughs> นะครับแพนด้าลมก็ปรับมาค่อนข้างถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เจ้าสังเวียนนะแคสซันด้านะครับแคสซันด้า แคสซันด้านี่คือใครคือ แป๊บหนึ่งนะแคสซันด้า อ๋ออันนี้ไม่มีนะน้ำมันเป็นสีดาวเนาะผมต้องเลื่อนลงมาสุดแล้วแหละนะครับ แคสซันด้าจะเป็นตัวนี้เพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าน้ำมันเป็นสีดาวใช่ไหมงั้นเราต้องเลือกที่มันเป็นธาตุลมเนาะเพราะธาตุลมเป็น5ดาวนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เรา นะแคสซันด้านะครับนี่แคสซันด้านะครับตัวนี้นะครับหรือว่าตัวนี้ตัวเดียวกันนะเพื่อนๆนะผมเปิดที่ร่างแคสซันด้าแล้วกันนะให้เกียรติตัว collab นิดนึงนะครับ แคสซันด้านะเพื่อนๆแคสซันด้าลมนะครับในส่วนของ ท่านี้เลยนะครับ แคสซันด้าลมนะครับผมก็ปรับนะครับในส่วนของท่า3มันมีการเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีของตนเวลา1 turn โอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าของเก่าเนี่ยเป็นโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับที่ถือว่าได้เปรียบธาตุเสมอเนาะก็เท่ากับว่าตีธาตุไฟก็เข้านะครับเพื่อ reset เกจโจมตีแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะตีติดฉลับเป็นเวลา2 turn นะครับก็ใส่เอฟเฟกต์ใหม่เข้าไปอีกอันหนึ่งนั้นเพื่อนนะก็ใส่ในส่วนของ เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับตัวเองก็ถือว่าดีนะปรับมาจะได้ค่า2ไวขึ้นจะได้แทง ไม่ตายเอาไว้ combo กันได้นะครับแล้วก็นะต่อไปนะครับ นี่เลยนะครับหายไปจาก meta ตั้งแต่โดนปรับไป 2 SS ได้นะก็คือลุงเนี่ยนะครับผมสงสารลุงเหมือนกันนะตอนนี้ลุงไม่มีที่จะอยู่แล้วทุกคนนะครับไม่รู้จะไปลงคอนเทนต์อะไรไม่มีคอนเทนต์ที่เล่นได้เลยนะ เขาก็เลยสงสารนะครับแล้วก็ปรับให้ลุงนะเพราะว่าลุงเนี่ย คือเป็นตัวที่เคยเก่งมานะครับในส่วนของท่านี้เลยนะครับไฟเนาะ ไฟอุกกาบาตเนี่ยทุกคนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าหากศัตรูติดหลับอยู่นะครับความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 30-50% นะครับก็เท่ากับว่าคุณอาจจะไปเล่น combo จีนลมได้นะ นะครับ combo เก่าก็อาจจะกลับมานะครับเป็น จีนลมหลับแล้วก็ตัวนี้เนาะทำ damage ได้แรงขึ้นนะท่า3นะครับพอท่า3เนี่ยมันก็กระหน่ำใช่ไหมแล้วมันก็เบานะครับก็เลยต้องเอาหลับก่อนนะถึงจะได้แรงขึ้นนะครับโอเคธาตุไฟน่าจะได้ใช้ขึ้น อ่ะต่อมาครับผม Shadow Caster ครับผม ใช่ไหมนี่ Shadow Caster เอาเริ่มจากธาตุน้ำแล้วกันนะครับธาตุน้ำมันอย่างที่ผมวันนั้นนะผมเล่นในดีสมาชิกผมก็บ่นนะว่า Shadow Caster น้ำมันเป็นเงาแล้วแบบมันกากจัดเลยนะครับเขาก็เลยปรับร่างตอนเป็นเงานะทุกคนนะไอ้ Shadow Caster น้ำเนี่ยก็คือมีภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตเมื่อคุณอยู่ในท่าเงานะครับเป็นเงาอยู่แม่งโดน stun นะของเดิมโอ้โหโดนแช่โดน stun คือมันน่าจะปลอดภัยถูกไหมเขาก็เลยปรับให้นะครับต้องใส่เกมได้ยินผมบ่นไปนะ อันนี้ผมโม้นะครับ <laughs> ต่อมาธาตุลมเนาะธาตุลมนะครับ ธาตุลมเพื่อนๆแป๊บนึงนะธาตุลมธาตุลมธาตุ ultimate นะครับก็ เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะสุ่มนะครับไล่เอฟเฟกต์1อย่างเป็น2อย่างนะครับก็ยังใช้ยากอยู่ดีอันนี้พูดตรงๆนะว่าใช้ยากอยู่ดีนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับ4ดาวเนาะ4ดาวนะครับ อ่ะ Lady Black Tea แล้วกันเนาะ Lady Black Tea หรือว่า Espresso นั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนของ น้ำนะครับลม มืดเนาะ น้ำลมมืดใช่ไหม ในส่วนของ skill นะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ อ่ะ skill นี้นะเพื่อนนะ skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ย อ๋อนี่แบ็กทีทุกคนขออภัยนะพี่ตัว <laughs> เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ Lady Black Tea นะครับแบ็กทีกับเลพิโซตัวเดียวกันเนาะ ก็จะปรับนะครับลดเกรดจาก20เป็น25นะทุกคนนะโอ้โหก็ปรับมาไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับส่วนน้ำเนี่ยก็มีเปลี่ยน skill ติดตัวนะครับเอพิโซน้ำก็คือนะเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์นะครับลด HP ของเป้าหมายลงทีละ10นะครับเมื่อศัตรูติดแช่แข็งจะได้รับ turn นะครับเพิ่มความเสียหายเป็น 200% นะครับเมื่อ โจมตีนะครับใน turn ของตนนะครับผมก็เรียกว่า น่าจะแรงขึ้นนะดูจาก passive แต่ท่านี้มันเป็น น่าจะต้องตีท่าหนึ่งอ่ะถึงปรับมาเลยตัวคูณเยอะแต่ว่ามันก็น่าจะใช้ยากอยู่นะ Lady Black Tea นะครับ ต่อมาครับผมไปดูตัวอื่นกันบ้างครับ ตัวอื่นเพื่อนๆแป๊บนึงนะผมขอหาสักครู่นะครับ ตัวอื่น เอโวอ่ะเอโวบ้างเอโวไฟก็มีการปรับนะครับผมเอโวไฟเป็นกี่ดาวเอโวไฟ4ดาวเนาะ เอโวไฟจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะเอโวไฟนะครับใช่ไหม ใช่แหละตัวนี้คือเอโวนะครับ เอโวไฟมีการเปลี่ยนแปลง skill นั้นเพื่อนนะ แป๊บหนึ่งนะบันดีผมอ่านในมือถือนะครับตัวมันเล็กๆหน่อยมองไม่ชัดเลย อ่ะเอโวไฟนะครับผม ก็ skill ติดตัวนะครับนี่ skill นี้เลยนะฮะ หลังนะหลังก็คือเปลี่ยนเป็น HP นะครับฟื้นฟู HP ของตน 20 ในทุกๆ turn นะครับหากไม่ถูกโจมตีใน turn ของศัตรูนะครับความเสียหายที่ทำได้ใส่ศัตรูใน turn ของตนจะเพิ่มขึ้นทีละ50สูงสุด150เนาะความเสียหายที่เพิ่มขึ้นนะครับจะ reset เมื่อโจมตีแล้วนะครับก็เรียกว่าไม่โดนตีเพิ่ม damage ขึ้นนะครับแล้วก็พอตีสะสมได้150นะครับผมแล้วก็ตีไป แค่นี้เอง <laughs> ต่อมาถ้าลมนะก็น่าจะเดี๋ยวลองเล่นดูนะผมลองปั้นมารีวิวให้ดูแล้วกันนะไอโวผมมีอยู่นะ ธาตุลมนะครับ Storm Axe ก็คือท่าขวานเนี่ยเนาะพายุขวานเนี่ยนะครับก็ลด cooldown จาก5 turn และ4 turn นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูมันเล่นได้ไหมนะ แต่มันก็น่าจะดีเลยนะเพราะว่าท่า3นะเขาบอกว่า โดยจะสร้างความเสียหายต่อเนื่อง1 turn นะครับจากการโจมตี1ครั้งนะ ก็ถือว่าดีนะเพราะว่า5เหลือ4 up skill เต็มก็เหลือ3ใช้ได้ทุกคนใช้ได้ น่าจะได้เล่นง่ายหน่อยนะครับต่อมาอัศวินแห่งความตายนะทุกคนนะ อัศวินแห่งความตายนะครับแป๊บนึงนะผมหาก่อน อัศวินแห่งความตายก็คือเจ้าตัวนี้เนาะนะครับ ธาตุอะไรบ้างที่ปรับมีธาตุแสงเพื่อนๆนะครับ ธาตุแสงนะครับธาตุแสง ธาตุแสง ในส่วนของ skill นี้นะก็ใช้ค่อนข้างยากนะครับก็เลยปรับใหม่เป็นสลับอัตรา HP นะของเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับของเป้าหมายที่มีสถานะ HP ย่ำแย่ที่สุดนะครับ ของเป้าหมายนะยกเว้นบอสนะครับผมแล้วก็เพิ่มเกจโจมตีให้กับพรรคพวกทุกตัวขึ้น20ก็ถือว่าได้ดีขึ้นแต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ต่อมาเพื่อนนะ sniper นะ sniper แสงมีการปรับด้วย skill ติดตัวนะครับคือ sniper แสงเดี๋ยวได้รีวิวแหละผมมีอยู่พอดีเลยนะ น้องบูเปิดมาให้นะครับ sniper แสงเอฟเฟกต์นะคือของเก่ามันเล่นยากจริงนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีใคร buff ดาบถูกไหมนะครับก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะเพิ่มพลังโจมตีของตนเป็นเวลา1 turn นะครับเมื่อศัตรูได้รับเอฟเฟกต์นะครับก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามได้รับเอฟเฟกต์มันจะเข้า turn ถูกไหมเขาก็เลยมอบ buff ดาบให้1 turn ถือว่าน่าเล่นขึ้นนะน่าจะได้เห็นนะครับฮอรัสไฟทุกคนนะครับ ฮอรัสแสงโดน nerf ไปเรามาเล่นฮอรัสไฟก็ได้นะครับเพื่อนๆฮอรัสไฟเนี่ยก็คือในส่วนของ ท่านี้นะท่า passive นะครับก็คือสามารถบล็อกการปลดเอฟเฟกต์นะครับลดพลังจาก2 turn นะครับเป็นปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง1อันจาก ศัตรูนะทุกคนนะก็ดีขึ้นนะแต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีสาวปืนโหดนะสาวปืนโหดเขามีการปรับในส่วนของ AI skill นะครับเวลาใช้สาวปืนโหดเนี่ยก็จะลงดันได้ดีขึ้นเนาะนะครับ ก็จะโจมตีนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังอยู่นะครับไม่หรือไม่ก็ เมื่อไม่ได้อยู่ใน dungeon เนาะนะครับแล้วก็ monster ทุกตัวนะปรับให้นะครับ skill ที่มี cooldown ใช้ skill บ่อยขึ้นนะครับผม ต่อมาแล้วก็มีการปรับนะครับในส่วนของ EVO ทหารรับจ้างนะก็คือหลังปลุกพลังเนี่ยนะครับ EVO น้ำ ดูแล้วครับมีไม้เดี๋ยวขอไปตีแล้ว <laughs> หัวกิวผมนะจากต้านเป็นแม่นนะครับก็ดีขึ้นนะระบำกงจักรนะครับน้ำเนาะก็คือความต้านทานนะครับนี่หลังปลุกเนาะปลุกก็คือนะครับความต้านทาน25เป็นนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของ skill พัดนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของ การโจมตีจากตีที่เข้าเสมอเนาะ หาปูน้ำนะครับ เพิ่มต้านเป็นแม่นเนาะแล้วก็แสงนะครับ โอกาสคีเป็นต้านทานนะครับผมแล้วก็มีตัวไหนบ้าง แป๊บหนึ่งนะเหมือนมีเสือมืดผมด้วยนะเสือมืดผมโดนแก้บั๊กอะไรก็ไม่รู้นะผมก็อ่านแล้วยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพื่อน เสือมืดก็โดนเหมือนกันนะเสือมืดแป๊บหนึ่งนะ มันอยู่บรรทัดล่างสุดอะผมขอหาก่อน แก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ ที่ปริมาณโจมตีเกตนะครับ ที่ทำงานไม่ถูกต้องเขาเห็นผมขึ้นดาวแดงแล้วมั้งเขาก็เลยแก้เขาบอกว่าผมโกงไปอะไรอย่างนี้อันนี้หยอกนะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะสรุปคร่าวๆนะเพื่อนๆน่าจะ สงสัยกันตรงนี้แหละนะว่ามันปรับมันมีตัวไหน buff nerf บ้างนะครับ ก็ รายละเอียดทั้งหมดก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวนะครับถ้าอัปเดต patch เข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิว monster ให้ดูเนาะก็เดี๋ยวไปปั้นก่อนนะอันนี้ได้มาจริงนะไม่ได้โม้นะนี่ <laughs> ใบเดียวเลยนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับคลิปมันอาจจะแบบว่ามีภาพมีเสียงที่อาจจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะพอดีฝนตกด้วยนะครับผมนะอัดใน iPad ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ